ผู้หญิงโชคร้ายได้เดินทางย้อนเวลาไปยุค 80 กลายเป็นสาวอ้วนหนักถึง 150 กก ในวันแต่งงานของเธอเธอไม่สามารถสวมชุดแต่งงานได้ เมื่อคนอื่นรอดูเธอเป็นตลก เธอดึงมุ้งที่อยู่ข้างๆเธอ แล้วเปลี่ยนมันเป็นชุดแต่งงาน เมื่อเธอเดินออกมาที่ประตูใส่ชุดแต่งงาน ทุกคนตกใจทันที นี่คือสไตล์ที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปรากฏว่าเธอคือนักออกแบบแฟชั่นแห่งศตวรรษที่ 21 แต่เนื่องจากเธออ้วนเกินไปผู้คนจึงโจมตีเธอ ล้มลงบนพื้นในความสับสน หัวกระแทกพื้น รอจนกระพริบตาอีกครั้ง พบว่าตัวเองได้เดินทางย้อนเวลาไปยุค 1980 ก่อนที่เธอจะได้โต้ตอบ รู้สึกหายใจลำบาก ต้นกำเนิดของห้องปิดมิดกลับได้เผาถ่าน เธอรีบเปิดหน้าต่างหายใจอากาศบริสุทธิ์ไม่กี่ลม เธอก็จึงค่อยๆคลาย ในเวลาเดียวกัน ความทรงจำของเจ้าของเดิมขึ้นมาในใจ ปรากฏว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของเธอ เธอได้รับแอลกอฮอล์เพื่อให้เมา แล้วจึงเผาถ่าน ปิดประตูหน้าต่าง ต้องการให้สาวไม่ได้ตื่นขึ้นอีก เพียงเพราะเธอชอบคู่หมั้นของสาว สาวจึงเข้าใจในที่สุด เจ้าของเดิมถูกฆ่าโดยคนอื่น และในขณะนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น ปรากฏว่าเจ้าบ่าวมารับเจ้าสาว แต่ก่อนที่สาวจะเปิดประตู เสียงสาวชั่วร้ายก็ดังขึ้นนอกประตู พูดว่าในบ้านไม่มีเสียง จางลีลีไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม แต่สาวกลับไม่ตื่นตระหนกเปิดประตู สาวชั่วร้ายตกใจหลง ฉันอยู่ดีๆจะเกิดอะไรขึ้นได้
江离离。
จางลีลีทำไมเธอไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ทำให้เธอผิดหวังแล้วหรือ ในขณะนี้เจ้าบ่าวได้กลิ่นถ่านในบ้าน เพิ่งเข้าบ้านก็ได้รับควันทำให้หายใจไม่ออก โกรธแม่คนหนึ่ง ถามว่าเธอไม่อยากมีชีวิตแล้วหรือยัง ก็ต้องถามถึงทาฮุยมิน เมื่อคืนคุณทำให้ฉันเมาและปิดประตูและหน้าต่าง ไม่รู้หรือว่าจะตายหรือเปล่า เธอบอกทุกคน ทำเช่นนี้เพราะคุณกลัวจะเป็นหวัด เธอกลับมาว่าผมตั้งใจทำร้ายเธอ เจียงลี่ลี่ ฮุยมินอ่อนโยนและเงียบสงบ ไม่เป็นไปได้ทำอย่างนี้ได้หรือ ก็ถามเธอดีกว่า กล้าหรือไม่กล้าที่หน้าคนเยอะ ให้คำสาบานที่เป็นพิษ พอแล้วจียองลีลี ทาฮุยมินไม่ใช่คนแบบนั้น ซิลลินอน เธอไม่ใช่คนของผมหรือ ทำไมศอกยังหันออกด้านนอก ผู้ เธอคนอ้วนตาย ถ้าไม่ได้กับครอบครัวซิล ตกลงแต่งงานเด็ก ทาฮุยมินแต่งกับซิลลินอันมานานแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ งานแต่ง ผมก็จะแต่ง ผมบอกไว้แล้ว ทำไมผมแต่งกับซิลลินอัน เธอแต่งตัวแบบนี้ ไม่รู้ ก็คิดว่าเธอเป็นเจ้าสาวล่ะ ลินอันเก วันนี้ฉันแต่งตัวแบบนี้ ฉันแค่อยากเป็นเพื่อนเจ้าสาวและมีพลังมากขึ้น ฉันไม่ได้ตั้งใจจะขโมยจุดเด่น แต่ชายคนนั้นบอกผู้หญิงให้เงียบ ไปเปลี่ยนชุดแต่งงานเร็ว และชุดนี้ถูกสตรีหลอกลวงแก้ไขลดไซส์อะ ดังนั้นผู้หญิงใช้พลังงานที่มีอย่างมาก แต่ก็ยังสวมกระโปรงไม่ได้ สตรีหลอกลวงเย่นยันที่ด้านข้าง ผู้หญิงก็เข้าใจว่าสตรีหลอกลวงทำอย่างตั้งใจ นี่เป็นชุดที่ไม่ใช่ไซส์ของเธอ ดังนั้นเธอไล่คนหลายคนออกไป สตรีหลอกลวงมั่นใจว่าผู้หญิงไม่สามารถเข้าร่วมงานแต่งงาน อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงแค่มองหาง่ายข้างๆ ในใจก็มีความคิด อันเก จริงๆต้องการแต่งงานกับเจียงลีลี ฉันได้ยินว่าเจียงลีลี หนักและน่าเกลียด หรือทั้งหมด10 ไมล์8หมู่บ้าน มีชื่อเสียงเป็นผู้หญิงชั่วร้าย ไม่พูด ไม่มีใครเห็นคุณเป็นคนใบ้ แต่อันเก ฮุยมินเป็นน้องสาวของเทาแบนชาง นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก แน่นอนว่าคุณและฉันเข้ากันได้ดี ครอบครัวเจียงได้กระทำดีต่อครอบครัวสู่ นี่คือหน้าที่ของฉัน ลินอัน งานแต่งงานวันนี้ คงจะไม่สามารถจัดได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น ลีลี ลีลีแตกชุดแต่งงาน ได้โกรธมาก ไล่เราทุกคนออกมา จะทำอย่างไรดี ตอนนี้เวลาดีผ่านไปแล้ว ไม่สามารถทำได้จริงๆ ไม่งั้น หรือเลื่อนกัน เลือกเวลาที่เหมาะสมอีกครั้ง ให้เจ้าสาว เลือกชุดที่ใหญ่ขึ้นอีกนิด ใช่เลื่อนกัน ใครพูดว่าจะเลื่อน ไม่เป็นไปได้คุณทำได้ไงดอกไม้ที่หน้าอกของฉันโอ้ ไปกันเถอะเจ้าบ่าวของฉันแต่ในงานแต่งงานเจ้าบ่าวถูกผู้ชายหลายคนล้อเลียนหัวเราะเยาะเขาแต่งงานกับสาวอ้วนผู้หญิงโมโหไม่ทนตอบด้วยการด่ากลับผู้ชายบอกผู้หญิงอย่าทำวุ่นวายผู้หญิงโมโหโกรธเดินกลับเข้าบ้านสาวเจ้าเล่ห์เติมเชื้อไฟต่อหน้าชายอีกครั้งบอกว่าผู้หญิงงมงายเกินไปไม่สนใจหน้าตาของเขาเลยตอนนี้ฉันแต่งงานกับเธอแล้วเธอคือภรรยาของผมฉันไม่อยากให้ใครทำร้ายภรรยาของฉันเรื่องชุดเจ้าสาวเป็นครั้งสุดท้ายมีชีวิตใหม่ผู้หญิงตัดสินใจเปลี่ยนวิถีชีวิตพวกที่รังแกเจ้าของเดิมเธอจะไม่ปล่อยให้ผ่านไปและสิ่งสำคัญที่สุดคือการลดน้ำหนักเธอสาบานว่าจะลดน้ำหนักในระยะเวลา1 เดือนดังนั้นเธอเริ่มเดินทางฝึกฝนวิ่งหลายสิบกิโลเมตรทุกวันวิ่งจากเทือกเขาล่างไปยังเทือกเขาบนในคืนนั้นแต่เขาตกเป็นเป้าหมายของผู้อันธพาลที่มีเจตนาร้ายเขาคือคนที่หญิงหลอกลวงหามาต้องการทำลายความบริสุทธิ์ของผู้หญิงในสถานการณ์ที่เร่งด่วนผู้หญิงจับก้อนอิฐบนพื้นโยนไปที่หัวเขาคนร้ายทันทีหมดสติผู้หญิงใช้โอกาสหนีไปเร็วๆแต่ถูกหญิงหลอกลวงบอกขัดขวางเห็นคนร้ายนอนอยู่บนพื้นหญิงสาวเจ้าเล่ห์ตะโกนสังหารทันทีโอ้ยลูกชาย ลูกชายเจ้าเป็นอะไรหรอเขาก็ออกมาโดยไม่คาดฝันกอดฉันและสัมผัสฉันฉันก็แค่ป้องกันตัวเองคุณพูดอะไรอยู่คุณเองมีคุณธรรมอะไรไม่มีความเห็นหรอลูกชายของฉันเป็นคนมีความสามารถเขาจะชอบคุณได้อย่างไรคุณคือคนอ้วนแบบนี้จางลี่ลี่คุณก็ต้องมีขีดจำกัดในการโกหกในหมู่บ้านนี้ชายคนไหนเห็นคุณก็หนีวังเอ๋อโก้จะทำได้ไงทำร้ายคุณลูกชายของฉันที่น่าสงสาร คุณได้รับความทุกข์ ชาวบ้านจับคนอ้วนคนนี้ให้ฉันอย่าให้เธอหนีอย่าวิ่งอย่าวิ่ง จางลี่ลี่ฉันจะดูว่าคราวนี้เธอจะหนีได้อย่างไรพอแล้วทำไมต้องดูหมิ่นฉันเพราะฉันอ้วนก็ไม่มีสิทธิมนุษยชนหรอเพราะฉันอ้วนก็สามารถดูถูกและทำลายได้ตามสบายใจหรอใช่เพราะคุณอ้วนเลยคุณมีความผิดหรอคุณลองถามดูในหมู่บ้านนี้มีใครเชื่อได้หรอวังเอ๋อโก้ได้ทำผิดคุณชาวบ้านตีตายให้ฉันฆาตกรคนนี้จางลี่ลี่ระวัง ลินอัน ไม่ว่าจางลี่ลี่พูดว่าจริงหรือไม่คุณทำร้ายคนแล้วอีกทีหรือที่ลินอันกำลังปกป้องฉันเหมือนกันก็ย่อมเป็นอาชญากรรมดีแล้วดีแล้วป้าคนที่สองก่อนอื่นให้รีบกำจัดบ้านของคุณนำเอาเอริกส่งโรงพยาบาลแล้วคุณจะทำอย่างไรถ้าคนหนึ่งหนีไปฉันจะเป็นผู้ตัดสิน ก่อนอื่นให้กักตัวจางลี่ลี่รอดูสภาพของเอริกก่อนพูดต่อคุณทำการกักขังโดยผิดกฎหมายคุณไปกับพวกเขาก่อนฉันจะดำเนินการ ลินอัน การอนุมัติงานของคุณ ได้รับการอนุมัติแล้ว เพียงแต่ไม่โชคร้ายเท่านั้น คุณพูดว่าคุณเพิ่งแต่งงาน ภรรยาของคุณอยู่ไหน ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น กลัวว่าจะไม่ผ่านการตรวจสอบทางการเมือง คุณหมายถึงอะไร อย่างนี้ คุณออกมาด้วยคำอธิบายทางเขียน คุณตัดสัมพันธ์กับจางลี่ลี่ แล้วแต่งงานกับลูกสาวของฉันฮุยมิน เมื่อเจ้าหน้าที่สูงกำลังตรวจสอบก็บอก สาวสวยในงานแต่งงานไม่กี่วันก่อน เธอคือซุ้มมิน ทุกคนในหมู่บ้านของเรา พวกเขาพร้อมที่จะให้คำพยานให้เธอ เธอว่าถ้าเป็นแบบนี้ งานของเธอก็รอดแล้ว ถ้าฉันไม่เห็นด้วย อย่าลืมเชื่อมั่นลินอัน ในวันก่อนลูกชายของฉันและเธอเป็นทหาร เขาใช้ชีวิตเพื่อแลกเปลี่ยนกับเธอ เธอเองก็เป็นหนี้ของบ้านเจ้า ในช่วงหลายปีผ่านมาฉันส่งเงินไปยังบ้านของเธอ และยิ่งเป็นการสนับสนุนซุ้มมิน จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย นี่พอแล้วหรือยัง เมื่อเธอแต่งงานแล้ว ยังสามารถให้เงินเราได้อีกหรือ เธอก็คือทำให้บ้านเจ้าต้องหยุดหรือ ฉันไม่สน ตลอดชีวิตนี้ เธอควรจะเป็นคู่หน้าของบ้านเจ้า ดูแลซุ้มมินให้ดี ฉันขยักแกล้ง ถ้าไม่ใช่หัวหน้าเจ้า ที่ทำตัวเองเปิดเผยที่อยู่ อันโก้เกือบได้รับเกียรติอันดับหนึ่งแล้ว เป็นลูกชายของเธอทำลายอนาคตของเขา ปิดปาก อาบัง ฉันจะพูด อันโก้เก็บเป็นความลับ เพื่อไม่ให้ชื่อเสียงของเขาถูกทำลาย คุณคนแก่นี้ก็ยังกล้าทำ ใช้เรื่องนี้ขู่เขา โง่เขลา ลูกชายของฉัน เขาตายเพราะพยายามช่วยเขา อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณไม่เข้าพวกกับลูกสาวฉัน ลืมไปเรื่องงานนี้เถอะ คุณกำลังขู่ฉัน ลินอัน พ่อฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกัน พี่หวางถูกทุบตีและกระทบกระเทือนจิตใจ วังเซินพูดว่า ถ้าไม่แจ้งตำรวจ จียองลีลีต้องชดเชย10,000 บาท เธอจะจ่าย10,000 บาทได้ไง ถ้าตอนนั้นต้องติดคุก ทำให้ทุกคนรู้ คุณจะไม่มีทางกลับแล้ว ซูลินอัน เจียงลีลี คุณรู้หรือไม่ ลินอันเพื่อคุณ ให้ทั้งทรัพย์สิน ให้กับวังเก้นทั้งหมด คุณจะทำร้ายเขาไปจนได้ไหน คุณชดเชยเงินให้แทนฉัน ทำไม เพราะฉันเจ้าสมมาตรคุณ ฉันจะรับผิดชอบต่อคุณ งานนั้นล่ะ งานของทูต คุณก็ไม่ต้องการแล้ว นั่นคือพ่อของคุณ พอแล้วอย่าพูดต่อ เดินกลับบ้าน ขอบคุณนะซูลินอัน เจียงลีลีคุณเป็นดาวที่ถูกเก็บเอาไว้ คุณสามารถทำร้ายพ่อแม่ของคุณได้แล้วละ คุณยังอยากไปเยี่ยมลินอันเกอ นั่นคือลินอันเกอ เงินหลังจากกลับจากการเกณฑ์ ไม่ต้องกังวล ฉันจะคืนเงินให้เขา คุณยัง แค่คุณ 10,000 บาท คุณจะคืนด้วยอะไร ไม่ต้องคืน ไม่ เมื่อคุณเลือกที่จะเชื่อฉัน ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง จับมัน การประกวดนางงามนั้น ฉันต้องการชนะเลิศนั้น อีก1 เดือน เวลาพอดี ฉันไม่ได้ยินผิดใช่ไหม ก็เธอ อ้วนอย่างนั้น ยังอยากเข้าร่วมการประกวดนางงาม จางลี่ลี่ อย่ามั่วการประกวดนางงาม ชนะเลิศติดต่อกัน2 ปี ทั้งหมดเป็นเธอ คุณพูดอย่างนั้นหรอ ใจฉันก็มั่นใจมากขึ้น เธอก็ทำได้ ทำไมฉันไม่ได้ จี้เซิงจู้ มาจากไหนที่มั่นใจ เราทั้งสองมีหน้าตาและร่างกายดี ถือว่าเป็นที่โด่งดัง ทั้งหมดเป็นที่โด่งดัง ก็ใช่ คุณหญิงอ้วนนี้ไม่มองกระจกหรอ พูดเรื่องเธอ ลี่ลี่ พูดเรื่องนี้ ฉันรู้ว่าคุณต้องการในที่ แสดงต่อหน้าลินอัน แต่ทำอะไร พูดเรื่องเล่าเรื่อง เราต้องปรับตัวตามสภาพ แบบนี้ก็ได้หรอ ไปเข้าประกวดนางงาม กำลังเล่นอยู่ ไม่ใช่ที่จะทำให้เลินอันเกองอายไหม จียองลีลี คุณคือภรรยาของฉัน ไม่ต้องพิสูจน์ต่อใคร ฉันจริงใจ ลีลี ถึงเวลานั้นคนทั้งหมู่จะมาดูการแข่งขัน จะมาดูการแข่งขันทั้งหมด เหมือนคุณแบบนี้ ไม่ใช่ทำให้ลินอันถูกคน ชี้ไปที่จมูกแล้วหัวเราะหรอ ใช่ไหม แล้วฉันก็จะดูใครกล้าหัวเราะเขา คุณ ไม่ใช่ทำให้ลินอันอับอายหรอ ที่นั่นพูดว่าคุณต้องไปทันที จียองลีลี ฉันอาจมีงานต้องออกไปพักหนึ่งครั้ง อาจจะออกไปหลายเดือน ช่วงเวลานี้ คุณอยู่บ้านเถอะ อย่าวิ่งไปไหน อาลินอัน การประกวดนางงามนั้น คุณจะกลับมาใช่ไหม ฉันจะพยายาม ลินอัน คุณต้องกลับมานะฉันรอคุณ จียองลีลี คุณไม่ใช่คิดว่าจริงๆ ลินอันไปทำงานใช่ไหม เขาก็แค่ไม่เชื่อในคุณ กลัวว่าเธอจะทำให้เขาอับอาย ดังนั้นจึงออกไปหลบหนี เธอเครียดและเสียสละอย่างนี้ เธอกลัวว่าจะแพ้ฉันหรือเปล่า ฉันกลัวที่จะแพ้เธอ พ่อฉันก็คือผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน เมื่อถึงเวลานั้นคณะกรรมการจะฟังพ่อฉันทั้งหมด และเธอ มีสิทธิ์อะไรที่จะแข่งกับฉัน เธอลดการเล่นเกมให้ฉัน เธอคนอ้วนตายนั่น แม้แค่ช่วยถือรองเท้าให้ฉันก็ไม่คุ้ม โถหุยมิน แล้วเธอก็ฟังฉันดีๆ ฉันอ้วนแต่ฉันยังสามารถลดน้ำหนักได้ แต่เธอน่ารัก เธอก็จะน่ารักตลอดชีวิต ฮึม จริงๆแล้วหมูตายไม่กลัวน้ำร้อน แล้วเราจะรอดูกัน โถหุยมิน ฉันรักเธอ ไม่เสียดายที่เป็นแชมป์การเลือกงานสวย2 ครั้ง มีลักษณะที่สดใสและไม่ธรรมดา ไม่เหมือนคนบ้านเราเลย โถหุยมินเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย นั่นก็คือคนในเมือง จากการสถิติ คะแนนสุดท้ายของนางโถหุยมิน 95 คะแนน คะแนนสูงสุดในทั้งสนาม ต่อไปขอเชิญ
我一定是这个冠军。
ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย
江丽丽小姐上台。
张丽丽，
好戏马上就要开场了。安哥，你听，刚好到嫂子，赶上了。
林安哥，我就知道你一定会来看我比赛的。
江丽丽呢？
不知道啊，林安哥，他可能是比不过我，不敢来上台了吧？
江丽丽小姐，请上台。
哎，怎么还不上台？我还等着看笑话呢。
就是啊，这陶慧敏年年都拿冠军，都已经看腻了。我也是听说这次有个300斤的大肥婆非要来参赛，特地赶过来看热闹的。
不愧是怕太胖太丑怕丢脸弃赛了吧？
就是啊，真没意思。听说那女人啊，腰粗的跟水桶一样，脸盘子啊胖的像澡盆一样圆。我还真想看看她站在这舞台上，这台子是不是都得塌呀？
别听他们在这满嘴喷粪，嫂子不来也好，免得听到这些污言秽语了。
林安哥，江丽丽肯定是没安好心，非要逞什么一时之快。她现在不来，让你一个人在这丢脸。
你也给我闭嘴！
哎，主持人，都已经10分钟了，人还没来，要不然就宣布结果吧。
好，若江丽丽小姐再不出场，将被视作弃权。那么今晚的冠军将会由我们的陶慧敏小姐。
等一下。